Uv ครับลบ integrate v นะครับ x คูณกับ 2x กลายเป็น 2x กำลัง2ครับ du นะครับ ถูกครับ นี้ยังเหมือนเดิมครับเอาดึง2มาก่อน แล้วทำไม่ต้องตั้งหาผู้นำก็ได้ก็จัดรูปปกตินะครับ แล้วก็ลบด้วย4นะครับจะได้เหมือนเดิม ถูกครับ แล้วเท่ากับ ถูกป่ะครับ นี่โอเคใช่ไหมฮะ แล้วเท่ากับ x log ของ x กำลัง2บวก4ลบ 2x บวกด้วย ข้างล่างดึง4ออกมาครับ ถูกป่ะครับ ตรงนี้ทันป่ะครับก็คือ ตรงนี้เราดึง4ออกมาถูกป่ะครับก็ได้ดึง4ออกมาก็ได้เป็น นี่ก็เป็น1ถูกป่ะครับ ก็จัดรูปกลายเป็น x ส่วน2กำลัง2นะครับdx นะครับ ก็เท่ากับ x log ของ x กำลัง2บวก4ลบ 2x ถูกครับบวก2 1ส่วน1 x กำลัง2บวก2บวก1นะครับ ก็ลองเปลี่ยนคีย์กันก็ได้ครับ จาก dx ก็เป็น d ของ x ส่วน2ถูกครับก็ต้องคูณ2ด้วย ถูกป่ะฮะ เท่ากับ อินทิเกรตตรงนี้นะครับ1ส่วน1บวก x กำลัง2คือได้ arctan ถูกป่ะครับ บวก c นะครับ นี่คำตอบนะครับ ข้อ17กับข้อ18เนี่ยเราไม่ได้เรียนนะครับเรื่องของ cos hyperbolic แล้วก็ sin hyperbolic นั้นขอข้ามนะครับเป็นข้อ19 อินทิเกรต sin x log cos x dx นะครับ ข้อนี้ เราก็เปลี่ยนตัวแปรก่อนนะครับ เราให้ u เท่ากับ cos x du เท่ากับเปลี่ยนตัวแปรเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การทำ by part ตรงนี้ diff cos ได้ลบ sin x นะครับ ถูกไหมครับ ดังนั้นอินทิเกรตของ sin x ครับมันเท่ากับอินทิเกรตของ sin x log u ถูกป่ะครับ dx ก็คือ du ส่วนลบ sin x ก็ตัดกันนะครับ คือเท่ากับลบอินทิเกรต log u du ถูกครับ ครับ มันก็กลายเป็นอินทิเกรตตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ง่ายกว่าเยอะถูกครับ ง่ายกว่าตัวนี้เยอะเลย คือเราจะอินทิเกรต ครับ เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็เปลี่ยนมองเป็นตัวเขียนเป็นตัว a แล้วกันนะครับ เราก็ให้ u เนี่ยเท่ากับ ถูกครับ ให้ dv เนี่ยเท่ากับ dA v จึงเท่ากับ a ลบอินทิเกรตของ log a dA เนี่ยจึงเท่ากับ uv เดี๋ยวครับ ลบอินทิเกรต v du ถูกครับ a เนี่ยคือ cos x ถูกครับ a cos x ก็เลยได้เป็น บวก c นะครับ ข้อ 20 นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะให้ตัวผู้นาเป็น u นะครับ เพราะว่าถ้าเราให้เป็น dv เนี่ยอะไรอินทิเกรตดีกรีมจะเพิ่มขึ้นถูกป่ะครับ ถ้าให้เป็น u เนี่ย du ก็จะลดลงถูกป่ะครับ ดีกรีมจะลดลง มันก็น่าจะง่ายขึ้นถูกป่ะครับ ถูกครับ ดังนั้นอินทิเกรต x กำลังสอง เท่ากับ uv ลบ integrate v du ถูกป่ะครับ ก็เหมือนเดิมครับ integrate ตัวนี้ถูกป่ะครับ แล้วก็ให้ u เท่ากับ บวก3 du จึงเท่ากับ2 dv เท่ากับ sin x v เท่ากับ cos x ถูกป่ะครับ มันก็เลยกลายเป็น ถูกครับ uv ก็คือ 2x บวก3 cos x ลบ integrate ถูกครับ v du ถูกครับ มันก็เลยเท่ากับ เครื่องหมายนะครับ ลบเจอลบ ก็กลายเป็นบวกถูกป่ะครับ ก็เจอลบอีกทีกลายเป็นลบนะครับ integrate cos ได้ sin ครับ ถูกป่ะครับ เราก็รวมผลนะครับก็กลายเป็น ถูกครับ นี่คือ sin x เหมือนกันก็กลายเป็นบวก3แล้วก็ตอบนะครับ ข้อ21นะครับ integrate ln x ส่วน root x dx แล้วก็ เรา integrate ln x ไม่ได้ถูกป่ะครับ เราเลยให้ u เท่ากับ ln x du เท่ากับ1ส่วน x dx dv เท่ากับ root x 1ส่วน root x dx นะครับ v เท่ากับ root x ถูกป่ะครับ2 root x integrate ln x ส่วน root x dx เนี่ยเท่ากับ uv ก็คือ2 root x d ลบ integrate v du นะครับ ถูกป่ะครับ ก็ตัดกันนะครับ เท่ากับ นะครับ integrate x ln x ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่ง ยกกำลัง3ส่วน2นะครับ dx นะครับ เราก็ให้ u เท่ากับ ln x นะครับ du เพราะว่า x ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่ง3ส่วน2อะไรเนี่ยมัน integrate ได้แล้วครับ du เท่ากับ1ส่วน x dx นะครับ dv เท่ากับ ครับมันก็เลยเท่ามันก็คือเท่ากับ ถูกป่ะครับ v เลยเท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่ง นะครับ ถูกป่ะครับได้ตัวนี้ integrate มันเท่ากับ uv ก็คือ นะครับ uv ลบ integrate ลบเป็นบวกครับ v du ก็คือ1ส่วน x นี่คือ arc sec ถูกป่ะครับ ถูกป่ะครับ ก็ตอบนะครับ นี่ครับแล้วให้ u เท่ากับ sin กำลัง 2x นะครับ du เท่ากับ2 sin x cos x ถูกครับ dv เท่ากับ e กำลัง x v เท่ากับ e กำลัง x นะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับ2 sin x cos x ก็คือ sin 2x นะครับ อินทิเกรต e กำลัง x sin กำลัง 2x dx เนี่ยจึงเท่ากับ uv ลบอินทิเกรต v du ถูกครับ นี่ก็เหมือนเดิม ให้ u เท่ากับ ถูกครับ sin cos cos 2x ครับเราจะพิจารณาแค่ตัวนี้นะครับ เขียนแล้ว dv เนี่ยเท่ากับ e กำลัง x v เท่ากับ e กำลัง x นะครับ ดังนั้นอินทิเกรต e กำลัง x sin 2x dx เนี่ยจึงเท่ากับ u v ลบอินทิเกรต v du นะครับถูกครับ เนี่ยจากการทำหลายครั้งจะเห็นนะครับแต่คุณว่าอย่างเงี้ยก็คือวนกลับถูกครับก็เลยทำอีกรอบ ให้ u เท่ากับ cos x cos 2x ทำไปเดี๋ยวมันก็วนนะครับ du เท่ากับ ถูกครับ นั้นก็ได้เป็น อินทิเกรต e กำลัง x sin 2x dx เนี่ยก็เท่ากับ e กำลัง x sin 2x ลบ2 uv ก็คือ e กำลัง x cos 2x ลบ ครับ เราจะลบเป็นบวก อินทิเกรต v du นะครับ ถึงเท่ากับ e กำลัง x sin 2x ลบ 2 e กำลัง x cos 2x บวก4ลบ4 อินทิเกรต e กำลัง x sin 2x dx นะครับ นี่ก็คือตัวเดียวกันนะครับย้ายมาบวก ก็เป็นอินทิเกรต e กำลัง x sin 2x dx เนี่ย5 e กำลัง x ครับ e กำลัง x sin 2x ลบ2 e กำลัง x cos 2x ถูกครับ ก็เอา5ย้ายมาหารนะครับ ครับ ก็คือเราก็เอาตัวนี้มาแทนนะครับ ถูกครับ ก็ได้เป็น อินทิเกรต e กำลัง x sin กำลัง 2x dx เนี่ยก็จะเท่ากับ e กำลัง x sin กำลัง 2x ลบ1ส่วน5 e กำลัง x sin 2x ลบ2 e กำลัง x cos 2x นะครับ บวก c ข้อ24ครับ อินทิเกรต sin square root x dx นะครับ เราก็ให้ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนตัวแปรก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวแปรนะครับให้ u เท่ากับ root x du เท่ากับ1ส่วน2 root x dx ถูกป่ะครับ dx เนี่ยจึงเท่ากับ 2u du ถูกครับย้ายขึ้นมาคูณ root x ก็คือ u นะครับ มันก็กลายเป็น integrate sin root x dx เนี่ยจะเท่ากับ integrate ของ 2u sin u du ถูกป่ะครับ integrate x sin x เราเคยทำมาแล้วถูกป่ะครับ ในข้อแรกเลยถูกครับในข้อ 1.1 เรามาทำใหม่ก็ได้นะครับ เราเคยทำ integrate x sin x ในข้อ 1 ใครทำไม่ได้เนี่ยก็ลองดูใหม่นะครับ2 integrate u sin u du นะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ นี่เขียนเป็นตัว a อีกแล้ว ให้ u เท่ากับ sin a ครับ du เท่ากับ cos a dA dv เท่ากับ ผิดนะครับ เราให้ u เท่ากับ a นะครับ du จึงเท่ากับ dA dv เท่ากับ sin a dA v นะครับ ลบ cos a ถูกครับ แล้วอินทิเกรต เท่ากับ uv ถูกครับ ลบ อินทิเกรตลบจะลบเป็นบวกครับ v du ถูกป่ะครับ อินทิเกรต cos นะครับ ก็คือได้ sin แทนค่า a กลับนะครับ คำตอบนะครับ ข้อ 25 นะครับ